สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ แล้วก็แนะนำค่ะ เรื่องของการปรับแต่งโครงหน้านะคะ แล้วก็เรื่องของการจัดกรอบหน้านะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการร้อยไหมจัดกรอบหน้ากันนะคะ หลายๆคนกลัวนะคะ เรื่องของการร้อยไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอ่านรีวิวกันมาเยอะนะคะ อ่านรีวิวว่าแบบร้อยมาแล้วหน้ามันพัง หน้ามันแหก เป็นผังผืด หน้าเบี้ยว หน้าบูดนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็น <laughs> ความคิดเห็นนะคะ ของผู้ที่มีความชำนาญนะคะ ก็คือหมอเองนะคะ ก็ทำงานด้านนี้นะคะ มานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ชื่อแพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิรินะคะ ก็ search ชื่อได้นะคะ เดี๋ยวนี้ search ชื่อได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดแต่งโครงสร้างของใบหน้านะคะ เป็นระยะเวลานานนะคะ นานเลยนะคะ มีความชำนาญมาก ที่เหตุผลที่บอกก็คือว่าสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชม สวัสดีคุณนฤมลนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังความคิดเห็นของแพทย์ที่มีความชำนาญในเรื่องของการร้อยไหมบ้างนะคะ ไม่ใช่ฟังแต่รีวิวด้านลบแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของการจัดแต่งโครงสร้างใบหน้านะคะ คือหมอนุ่นนั่นเองนะคะ ก็ตัวหมอเองนะคะ ก็เริ่มจากแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ก็จบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ แล้วก็มีไปศึกษาต่อนะคะ ที่ต่างๆนะคะ ทั่วโลกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านของผิวหนังนะคะ แล้วก็มา aesthetic แล้วก็มาด้านของการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งความงามเกี่ยวกับใบหน้านะคะ เราก็เรียนมาแล้วทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าโซนของเกาหลีเราก็เรียนนะคะ คุณยูมิโกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ก็วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้นะคะ คุณอมรรัตน์ขอบคุณค่ะ ซื้อเซรั่มกลับบ้านไปทาเลยค่ะ สวยหลักร้อยก็มานะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ คุณอัมพร สวัสดีนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการร้อยไหมนะคะ แล้วก็ไม่เคยร้อยใครแล้วหน้าบวมนะคะ ตั้งแต่ทำงานมาเกือบ ยี่สิบ ปี อาจจะเป็นที่พรสวรรค์นะคะ ในการแทงเข็ม เพราะว่าแทงเข็มมาไม่เคยพลาดเลยสักครั้งนะคะ แล้วก็แทงเข็มมาเหมือนมากระดวงนะคะ หลายๆคนบอกว่าเวลาทำหน้าขึ้นกระดวงด้วยนะคะ ก็เหมือนดวงหมอนะคะ ก็ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ ก็ร้อยไหมมาไม่เคยตัดเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ไม่เคยทำสภาวะ complication หรือภาวะแทรกซ้อนต่างๆให้กับคนไข้นะคะ วันนี้ก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ รีวิวนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดแต่งโครงสร้างใบหน้า เราจะมาคุยว่าทำไมเนี่ยเราถึงจะต้องร้อยไหมเพื่อยกกระชับใบหน้าในคนที่หน้าหย่อนคล้อย หรือว่าผิวหนังหย่อนคล้อย โครงสร้างผิวเสีย โครงสร้างใบหน้าเสีย หน้าห้อยมาก ใครที่ส่องกระจกดูแล้วรู้สึก โอ๊ย ทำไมหน้าฉันโทรมจัง ดูหน้าโรย หน้าห้อย หน้าเหี่ยว แปลกๆ อยากดูเด็กนะคะ ก็ต้องดูรีวิวนี้นะคะ ก็รีวิวนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการร้อยไหมค่ะ ที่คลินิกนะคะ เรามีไหมด้วยกันหลายตัว ไหมในปัจจุบันนะคะ ก็มีเขาเรียกว่ามีหลาย generation แล้วนะคะ โมเลกุลของไหม เขาเรียกว่าวัสดุที่เอามาใช้ก็มีตั้งแต่ พี ดี โอ พี ซี แอล พี แอล แอล เอ นะคะ ทีนี้แต่ละตัวมีข้อดียังไงนะคะ ตัว พี ดี โอ เนี่ยก็มีข้อดีก็คือว่ามันมีความเขาเรียกว่าใช้กันมายาวนาน พูดง่ายๆว่า long term study เนี่ยค่อนข้างเยอะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้แบบถูกวิธี แต่ที่หลายๆคนไปอ่านรีวิวมานะคะ คุณยูมิโกะนะคะ ถ้าได้กลับมาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ สำหรับสมาชิกนะคะที่ได้ดูรีวิว หลายๆคนนะคะ เคยดูรีวิว พังๆ อ่ะ รีวิวพังๆมาเยอะนะคะ ที่บอกว่า ร้อยไหมไปแล้วหน้าเป็นผังผืด ร้อยไหมไปแล้วหน้ามันเบี้ยวนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีหมอบางคนนะคะ ให้ความรู้คนไข้แบบผิดๆนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้มีความชำนาญหรือไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับร้อยไหม แต่ตัวเองทำได้ไม่ดีพอ แล้วก็ให้ข้อมูลแบบโจมตีคนไข้ จนทำให้คนไข้เนี่ยหมดโอกาสที่จะทำสวยในอนาคตต่อไปนะคะ อันนี้เราต้องบอกว่าให้คนไข้เปิดใจก่อนนะคะ เปิดใจแล้วก็รับฟังข้อมูลแบบเป็นกลาง หมอทำงานด้านนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ ตัวหมอเอง สี่สิบ แล้วนะคะ คนไข้ ดูหน้าผู้หญิงวัย สี่สิบ ก่อน ถ้าไม่เชื่อไปดูรีวิวหมอในอดีตนะคะ ไปเปิดดู YouTube ค่ะ คนไข้เปิดดู YouTube พิมพ์คำว่าอทิตาคลินิก รีวิวหมอนุ่น คนไข้จะเจอหมอเมื่อสมัยก่อนนะคะ หน้าหมอเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เราก็ไม่ได้ขอให้คนไข้เชื่อ แต่อยากให้คนไข้พิสูจน์ด้วยตัวเองตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อนๆอย่าเชื่ออย่างงมงายนะคะ และที่สำคัญของเราไม่มีโฆษณาชวนเชื่อนะคะ เราให้ความรู้คนไข้แล้วเราก็ตั้งใจให้คนไข้ของเราเนี่ยสวยจริงๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเปิดใจค่ะ รีวิวการร้อยไหมที่ถูกวิธี ยังมีหมอที่ทำได้ดี แล้วก็ทำออกมาสวย แล้วก็ทำให้คนไข้สวยเยอะนะคะ ก็คือหมอเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ในการทำที่ถูกวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูเด็ก แล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัววัสดุของไหมเนี่ยเมื่อเราเลือกวัสดุที่เป็นคุณภาพแบบพรีเมียม ตัววัสดุเนี่ยเราสามารถสั่งตัวเคลือบได้ด้วยนะคะ ตัวเคลือบที่เส้นไหมเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเราจะเคลือบตัว growth factor ค่ะ มันดียังไงนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราดูเด็ก ดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ได้ความตึงกระชับ แล้วก็ยกด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สำคัญสุดเลยประหยัดค่ะ คนไข้จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำหัตถการอื่นๆไปเลยนะคะ อย่างเช่นพอเราร้อยไหมเสร็จยกหน้า แทนที่เราจะต้องไปฉีดฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มร่องลึก โดนฟิลเลอร์ร่องลึกไปซีซีละหมื่น เจอไปสี่ร่อง คนไข้โดนไปสี่หมื่นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันทำให้คนไข้ประหยัดฟิลเลอร์ไป สี่หมื่น บาทง่ายๆนะคะ กับการแค่ร้อยไหมในราคาประหยัดนะคะ โปรแกรมร้อยไหมของเราเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ฟ็อกอายก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อย เราทำโปรแกรมดึงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัด โปรแกรมเนี้ย สองหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมคะ แต่ละโปรแกรมเนี่ยช่วยทำให้คนไข้ประหยัดค่าใช้จ่าย ยังไงก็ถูกกว่าการไปฉีดฟิลเลอร์ เห็นไหมคะ ประหยัดมากกว่าเยอะ และที่สำคัญเนี่ยได้ความสวยที่มากกว่าตรงไหน ตรงตัวที่เคลือบที่เส้นไหมมันจะมีตัว growth factor กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนที่เยอะขึ้น สวัสดีคุณณัฐมนนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันเนี่ยเปิดรีตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ เพราะวันนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้ แล้วก็เขาเรียกว่าเปิดใจค่ะ ให้คนไข้ได้ฟังความสองข้าง พูดง่ายๆว่าอย่าไปฟังความข้างเดียวจากรีวิวแบบผิดๆ หรือฟังรีวิวจากผู้ที่ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการร้อยไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนไข้ควรมีโอกาสได้รับฟังความรู้ แล้วก็ความคิดเห็นในแบบที่ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงๆนะคะ อย่างหมอเนี่ยจะมีประสบการณ์ทำคนไข้จริงๆนะคะ ทำคนไข้จริงๆ ตรวจรักษาจริงๆ ไม่ได้มาจากหนังสืออย่างเดียว ในหนังสือก็ออกมาส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์นะคะ มั่นใจมากว่าประสบการณ์เกือบ ยี่สิบ ปีเนี้ย หล่อหลอมความรู้ แล้วก็หล่อหลอมเขาเรียกว่า skill ในการทำเนี่ยได้มากกว่าทั่วไปแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยลดราคาให้กับสมาชิกด้วยเพราะว่าใจดีนะคะ ก็เดิมเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณแสงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ อ่ะ โปรแกรมดึงหน้านะคะ คุณสุธีรานะคะ ตอนนี้นะคะ มันก็มีเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่การร้อยไหมก่อนนะคะ พอตั้งแต่เราร้อยไหมจนเราชำนาญมาก เราก็เริ่มจากร้อยสูงขึ้น ร้อยสูงขึ้น ทำเยอะขึ้น แล้วเราก็อัปเดตผสาน เขาเรียกว่าผสานความรู้ของต่างประเทศเข้ามา ในเทคนิคของเมืองนอกเนี่ย เขาก็จะมีการใช้ตัวเส้นไหม แล้วก็วัสดุต่างๆ มาใช้ในการดึงหน้าร่วมด้วยกับการผ่าตัด แต่ของเราเนี่ยเราก็จะทำ เขาเรียกว่าเป็นการดึงหน้าโดยที่ คนไข้เป็นเขาเรียกว่าทำแผลเล็กนะคะ แผลเล็กก็คือจะไม่มีแผลนะคะ แต่ผลที่ได้เนี่ยก็คือหน้าตึงเปี้ยะแล้วก็ยกกระชับสวยงามมากนะคะ โดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลย หลังทำเสร็จหมอการันตีนะคะว่าไม่บวมด้วยนะคะ แล้วข้อดีที่ได้มากกว่านั้นก็คือว่าตัววัสดุที่หมอเลือกมาใช้เนี่ยที่อทิตาคลินิกเราเลือกวัสดุที่เป็นตัวพรีเมียมไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทำไปแล้วหน้าก็จะเด็กเหมือนหมอนะคะ ดูรีวิวหมอก่อนนะคะ เพราะว่าทำมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ให้ดูด้านข้างจะไม่มีรอยแผลเป็น เห็นไหมคะ ดูกันชัดๆก่อนนะคะ หลังจากที่เราดึงหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ หน้าของคนไข้ก็จะตึงกระชับแล้วก็เข้ารูปขึ้นโดยที่ไม่มีรอยแผลเป็นใดๆบนใบหน้าเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็กรอบหน้าของคนไข้ก็จะคมขึ้น แล้วก็ไม่มีเหนียงด้วยนะคะ เห็นไหม อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของการจัดโครงสร้างใบหน้านะคะ แล้วก็โปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรมดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แผลจะเป็นแผลเล็กนะคะ แล้วก็คนไข้ที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จทุกเคสนะคะ ก็คือหน้าตึงยกดึงตึงเปียทุกเคสนะคะ แล้วก็คนไข้ร้อยละร้อยพึงพอใจไม่มีใครบวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไข้ไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ อ่ะคุณนฤมลนะคะ ฉีดไขมันทั่วหน้ากับร้อยไหมนะคะ ทำอะไรดีกว่านะคะ คุณนฤมลสามารถทำทั้งคู่ได้ แต่ถ้าคุณนฤมลมีงบจำกัดนะคะ ก็หมอขอเลือกให้ดีกว่า ถ้าดูหน้าปุ๊บหมอเลือกให้ไม่เคยผิดนะคะ ก็คือมั่นใจมากว่าเลือกหัตถการที่เหมาะสมแล้วก็เห็นผลดีที่สุดกับคนไข้ หลังทำไปแล้วคนไข้ก็จะดูสวยที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนไข้มีงบร้อยไหมได้ ร้อยไหมพร้อมกับฉีดไขมันได้เราสามารถทำการรักษาแบบควบคู่นะคะ เขาเรียกว่าเป็น combine technique ซึ่งจะทำให้หน้าคนไข้เนี่ยเด็กลงมากขึ้น อย่างหน้าหมอเองก็ไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคะ ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นร้อยไหม ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดไหมน้ำนะคะ แล้วก็ทำเครื่อง เพื่อนๆก็เห็นที่หมอทำเลเซอร์ ฉีดวิตามินบำรุงผิวนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ทำอย่างเดียวแล้วจบ เพราะว่าความสวยไม่ค่อยจบใช่ไหม คนไข้ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ค่อยจบหรอกพอทำแล้วติดลมนะคะ ติดลม คุณนิธิวัฒน์ร้อยบ่อยได้ พี่นิธิวัฒน์นี่เองนะคะ เป็นเคสรีวิวของหมอเอง หมอจำพี่ได้ <laughs> พี่แวะมาทำเพิ่มได้ค่ะ ยิ่งทำน่าจะยิ่งเด็กนะคะ ร้อยไหมเซตแรกไปแล้วจะมีคอลลาเจนสร้างขึ้น พอหลังจากผ่านไปมาร้อยซ้ำ คอลลาเจนจะสร้างเยอะขึ้นไปอีกนะคะ หน้าก็จะแน่นแล้วก็ตึงมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คนไข้ก็จะหน้าเด็กมากขึ้น คุณแสงเดือนนะคะ ถ้าหน้ามันตอบมากเติมฟิลเลอร์ได้ค่ะ เติมไหมน้ำได้นะคะ หรือว่าจะเติมไขมันเติมเต็มได้ค่ะ คุณพัฒน์ อ่ะเราจะมาอธิบายความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างของการร้อยไหมแต่ละประเภทนะคะ ตัว Angel เนี่ยก็จะเป็นตัวไหมที่จะช่วยเรื่องจัดกรอบหน้ายกหน้าได้นะคะ เหมาะกับคนมีงบจำกัด เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าใครมีงบเยอะขึ้นมานะคะ เรามีโปรแกรม Super Lift ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะก็จะใช้ตัววัสดุพรีเมียมค่ะ ช่วยในเรื่องของการจัดกรอบหน้าถาวรนะคะ มันถาวรยังไงก็คือว่าหลังจากที่เราเลิกทำไปแล้ว เราได้หน้าใหม่นะคะ หน้าคนไข้ก็จะดูสวยแล้วก็ดูเด็กขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เขาเรียกว่าพัฒนาการต่อมาอีก generation หนึ่งก็คือ Fox Eye ค่ะ ก็จะเป็นการดึงกรอบหน้าขึ้นไปถึงตาเลยนะคะ คนไข้ก็จะได้สวยทั้งหน้าค่ะ ในราคาประหยัดนะคะ เรามี Fox Eye Basic เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้โปรแกรมต่อมาอีกนะคะ พัฒนาต่อไปก็คือโปรแกรมดึงหน้าค่ะ หลายๆคนดึงหน้านะคะ ดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องมีแผลเป็นนะคะ ก็ทำให้คนไข้เนี่ยดูสวยแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ และใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ คุณเอทำมาแล้วสวยไปแล้วใช่ไหมคะ ใครที่สนใจนะคะก็ทัก inbox นะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้หมอติดต่อกลับได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาให้ความรู้ต่อเป็นภาคสองนะคะ อันนี้เรียกว่าภาคหนึ่งของความรู้ในเรื่องของการร้อยไหมจัดกรอบหน้า อย่าลืมฟังจนจบนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ